สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องหนีบผมของแบรนด์นี้นะคะนี่ค่ะเพื่อนจ๋าเป็นแผ่นไททาเนียมนะคะเป็นเครื่องหนีบไททาเนียม จะมี2สีนะคะมีสีทองกับสีเงินนะคะอันนี้จะเป็น ประมาณ1นิ้วค่ะหมายถึงความมินิของเขานะคะ1นิ้วนะคะเพื่อนๆเป็นแบรนด์นี้เลยจ้าเพื่อนก็จะหนีบแบบนี้นะคะอันนี้สามารถทำตรงแล้วก็โค้งได้นะคะคือรีดโคนให้ตึงให้เรียบแล้วก็โค้งปลายได้นะคะจะมาทำให้ดูนะคะ ตามมาเลยจ้า นี่ค่ะ ถ้าผมลูกค้า ประมาณว่าเรียกอะไรนะคะ คือโคนหยิกๆเพื่อนก็ทำอย่างนี้ได้เลยค่ะหนีบให้ตรงนะคะแล้วก็โค้งมือปุ๊บโค้งอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บ ปึ๊บนี่ค่ะ จะมีความ อย่างเงี้ยค่ะปึ๊บ แล้วก็ไปช่อใหม่เลยนะคะ สำหรับคนที่ ไม่ต้องการให้ปลายงุ้มเยอะๆจะเกินไปค่ะเพื่อนเพื่อนถามมาทำอย่างนี้ได้เลยนะคะปึ๊บ โค้งอย่างนี้ค่ะ บิดมือนิดนึงนะคะเวลาหนีบอะค่ะ ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะคะ มือเราก็โดนได้ปึ๊บ มาช่อต่อไปเลยค่ะ โทษนะนิด ช่อต่อไปได้เลยนะคะปึ๊บ หรือหนีบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บิดมือค่ะเพื่อนบิดมือเลยค่ะ ใหม่ๆก็ยังไม่ชินค่ะมันก็จะยังเงอะๆงะอยู่ เดี๋ยวก็ชินค่ะเพื่อนก็บิดไปเลยค่ะ จ้า ลูกค้าเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ชอบเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อาการเป็นยังไงบ้างคะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะปึ๊บ ช่อใหม่นะคะ แบ่งผมค่ะ ทุกครั้งที่เราหนีบก็ต้องแบ่งผมหน่อยนะคะเพราะว่าเคสนี้ก็เป็นคนผมหนาอยู่พอสมควร บิดจ้าปึ๊ด ถ้ามันกว้างมันก็หนีไม่ค่อยไป ได้ไหมคะ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมดูเงาขึ้นมาเลยค่ะ
ดีเนาะ อันนี้เป็นแผ่นไททาเนียมเลยนะคะ ความข้อดีของไททาเนียมก็คือว่า ตัวที่มันเคลือบไว้ในไททาเนียมนี่ค่ะ มันจะทำให้ผมเราไม่เสีย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ผมไม่เสียเลยนะคะ ปึ๊บ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าผมจะเสีย แผ่นไททาเนียมมันจะเคลือบไว้นะคะทำให้เส้นผมเราไม่โดนโดยตรงของความร้อนนะคะ ดูวุ่นๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าแบ่งไว้มันก็ทำงานสะดวกขึ้น โคนก็หนีบรีดเลยค่ะ แล้วก็บีบมือเยอะๆเลยค่ะ ถ้าเราบีบมือ แค่เราบีบมือมันก็จะโค้ง ทำเองก็ได้นะคะ ก็ระวังนิดนึง บิดไปเลย เพิ่มวอลลุ่มให้แก่เส้นผม หรือหนีบดันโคนก็ได้นะคะ ค่ะ ดันโคนขึ้นไปเลย จืบ ใหม่ๆอาจจะยังไม่ถนัดนะคะ แล้วเราก็ ปกติก็จะใช้แต่ตัวโลโลแต่ลองใช้ตัวนี้ก็ไม่เลวนะคะเพื่อนๆ
เรเซอร์สวัสดีค่ะ
มันจะมีความเป็นธรรมชาติมาก เหมือนเพื่อนๆใดผมเรื่องงุ้มๆอะค่ะ ถ้าไม่ชอบงุ้มเยอะก็จะประมาณนี้ งุ้มเยอะไปไหมคะ เอาจริงคนที่บิดข้อมือเก่งๆ ใช้เครื่องนี้ จะสวยมากเลยนะคะ แต่เราข้อมือบาดเจ็บอยู่นิดนึงค่ะ บิดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่บิดมอไซค์ก็เก่งอยู่นะเพื่อน ก็ไม่นึงนะคะคุณลูกค้า อ่ะ มา อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อารมณ์ประมาณว่า โคนตรงแต่ปลายงุ้มเบาๆ หรือ ที่เขาเรียกกันว่าทรง butterfly ที่เขาแบบต้องการแบบโคนปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เนี่ยปลายสะบัดสะบัด หรือถ้าลูกค้าหรือว่าเพื่อนอยากได้สะบัดเพื่อนก็ บิดข้อมือออกได้นะคะ นี่ค่ะ ขนาดกระทัดรัดกำลังพอดีมือนะคะ เป็นแผ่นนี้นะคะ แบรนด์นี้เลยจ้า เพื่อนจ๋าแปะพิกัดไว้ให้นะคะ บ๊ายบายจ้า